ค่าฟอสฟอรัสสูงเกินไปจะส่งผลต่อผู้ป่วยโรคไตยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ หลายท่านนะครับตรวจเลือดมานะครับ คุณหมอแจ้งว่าค่าฟอสฟอรัสสูงครับเป็นอะไรที่เรียกว่าต้องควบคุมนะครับ และค่าฟอสฟอรัสสูงนะครับจะก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาทราบกันครับ เมื่อค่านะครับฟอสฟอรัสสูงนะครับ สิ่งที่จะเจอนะครับก็คือ กระดูกพรุนกระดูกหักง่าย เนื่องจากว่าแคลเซียมนะครับมีการละลายออกมาในกระแสเลือดมากเกินไปนะครับ จึงทำให้เกิดการพรุนของกระดูก แล้วก็ทำให้เกิดการหักง่ายทำให้เกิดการอาการคันตามผิวหนังครับ ซึ่งจะทำให้ผิวออกคล้ำไม่สวยดำๆด่างๆ และเกิดผดผื่นง่าย ซึ่งเป็นภาวะที่ฟอสฟอรัสมาอยู่ที่ผิวหนังมากเกินไป ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวง่าย ขาดการยืดหยุ่น และหลอดเลือดมีโอกาสตีบตันได้ง่าย และเกิดอาการความดันโลหิตสูงได้ครับ และสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่มีฟอสฟอรัสสูงครับ เมื่อเกิดแผลจะทำให้แผลนั้นหายยากเป็นแผลเรื้อรัง และมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่า อาจจะต้องถึงกับตัดอวัยวะได้ทีเดียว เมื่อมีปริมาณฟอสฟอรัสสูงในเลือด จะทำให้ต่อมไทรอยด์โต จนเกิดเป็นอาการไทรอยด์เป็นพิษ อาจจะต้องโดนผ่าตัดตัวของต่อมนี้ออก ไม่งั้นจะเกิดปัญหาเรื่องการเต้นของหัวใจใจสั่น และมีภาวะเรื่องการนอนไม่หลับได้สำหรับผู้ป่วยโรคไตที่เสื่อมระยะ สามถึงห้า นะครับ ทุกครั้งที่ไปตรวจเลือดก็ต้องดูค่าฟอสฟอรัสนะครับ เมื่อค่าฟอสฟอรัสของท่านเกินนะครับ ควรจะควบคุมและหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มเนื้อนมไข่และธัญพืช เพื่อให้ค่าฟอสฟอรัสของท่านกลับมาอยู่ที่ค่าปกติให้ได้ครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน สี่สิบห้า สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต สิบห้า สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ ห้า สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ